ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 26 พฤษภาคมค่ะ ค่ำคืนวันหยุดพิเศษเนื่องในวันวิสาขบูชาด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังคงมีเรื่องราวประเด็นทางเศรษฐกิจที่ยังคงต้องติดตามค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เดินทางมาจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะบรรยากาศการลงทุนตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาถือว่าผันผวนพอสมควรเลยทีเดียวละค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยวันพรุ่งนี้จับตาด้วยนะคะ MSCI จะมีการปรับลดน้ำหนักการลงทุนเพิ่มแล้วก็เอาออกนะคะสำหรับหุ้นรายตัวที่เขามีการปรับน้ำหนักนะคะดังนั้นน่าจะมีผลต่อการลงทุนไม่น้อยละค่ะซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เฝ้าติดตามสำหรับทางด้านของนักลงทุนกันด้วยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามก็คือสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะ วัคซีนยังคงเป็นคำตอบที่หลาย ๆ ประเทศต้องการกันอยู่ สักเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันพฤหัสที่ผ่านมาทางประเทศไทยของเราก็มีการนำเข้าวัคซีนกันด้วย
ค่ะ
เชื่อว่าหลังจากนี้เราจะได้มีการฉีดวัคซีนเพิ่มมากยิ่งขึ้น
นะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะที่ทั้งจะสร้างความเชื่อมั่นสร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะใครมีโอกาสตอนนี้จองวัคซีนเอาไว้นะคะลงทะเบียนก็รีบไปฉีดกันได้นะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะหลังจากที่เรื่องของโควิดคลี่คลายจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศนะคะเขาไม่ได้หยุดยั้งเอาไว้เพียงแค่การแก้ปัญหาโควิด
ค่ะ
-19 นะคะเขาก็เดินหน้าในเรื่องของการที่จะเป็นผู้ที่มีอำนาจทางด้านเศรษฐกิจอย่างทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเราจะได้เห็นนะคะว่าการค้าระดับประเทศณปัจจุบันนี้นะคะก็มีความพยายามในการแย่งชิงอำนาจนะคะขึ้นเป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกและหนึ่งในประเด็นที่นำมาใช้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการริดรอนสิทธิ์นะคะของประชากรในแต่ละประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนแหละค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของศุลกากรสหรัฐนั้นมีการสกัดการนำเข้าเสื้อยูนิโคลโดยระบุว่าเป็นการใช้แรงงานจากซินเจียงค่ะศุลกากรสหรัฐสกัดการนำเข้าเสื้อแบรนด์ยูนิโคลซึ่งเป็นเสื้อล็อตที่มีการขนส่งในเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าเสื้อล็อตนี้ฝ่าฝืนคำสั่งการนำเข้าสินค้าของสหรัฐที่ไม่อนุญาตให้ขนส่งสินค้าจากบริษัทซินเจียง Production and Construction Corp ซึ่งใช้แรงงานจากชาวบ้านในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์โดยระบุว่าสหรัฐไม่รับเสื้อยืดผ้าฝ้ายสำหรับผู้ชายจากแบรนด์ยูนิโคลณท่าเรือลอสแองเจลิสโดยยูนิโคลนั้นเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังจากบริษัท Fast Retailing ของญี่ปุ่น เอกสารนั้นระบุว่ายูนิโคลก็ได้มีการโต้แย้งและแสดงหลักฐานที่ยืนยันว่าฝ้ายที่ใช้ในการผลิตเสื้อไม่ได้มาจากบริษัทซินเจียง Production and Construction แต่อย่างใด แต่ยูนิโคลนั้นมีข้อมูลไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ในเรื่องนี้นะคะ สินค้าดังกล่าวก็ไม่ได้มาจากการใช้แรงงานในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์พอไม่มีข้อหลักฐานหรือว่าข้อมูลที่เพียงพอในการพิสูจน์ ก็ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นตีตอบโต้กลับไปนะคะว่าไม่สามารถนำเข้ามาในการค้าขายได้ ทั้งนี้สหรัฐและสหภาพยุโรปและอังกฤษค่ะได้สั่งคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่จีนรวมถึงสินค้าที่ได้จากการละเมิดสิทธิมนุษยชน ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้วิจารณ์การปราบปรามชาวอุยกูร์ของจีนว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในขณะที่ทางการจีนได้ปฏิเสธข้อโต้แย้งดังกล่าว โดยระบุว่าเป็นเรื่องโกหกที่ใหญ่ที่สุดแห่งทศวรรษ เพราะจีนมีนโยบายที่จะยกระดับภูมิภาคซินเจียงให้พ้นจากความยากจน และกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมทั้งตอบโต้การก่อการร้ายด้วยค่ะ
ติดตามกันต่อที่สหภาพยุโรปกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาให้ผู้คนจาก 7 ประเทศ เดินทางไปท่องเที่ยวกันได้ แต่ว่าอาจจะต้องกักตัว 14 วัน หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของโชว์ผลการตรวจไวรัสโควิด -19 ที่เป็นลบกันด้วย
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดมีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าตอนนี้หากใครมีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวกันด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านของสหภาพยุโรปเขามีการผ่อนคลายในเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลจากต่างชาตินะคะ ให้เข้ามาที่สหภาพยุโรปค่ะ มีเงื่อนไขว่าอาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบโดสกันแล้วด้วยนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการอนุญาตให้ประมาณ 7 ประเทศ เดินทางเข้าไปที่สหภาพยุโรปได้ค่ะโดยทางด้านของสหภาพยุโรปหรือว่า EU มีมติเห็นชอบให้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการเดินทางช่วงไวรัสโควิด -19 สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเจ้าหน้าที่ตัวแทนของ EU ทั้ง 27 ประเทศ มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC ที่ได้มีการเสนอไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะให้มีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ในการกำหนดประเทศที่ปลอดภัย และอนุญาตให้นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่น ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว สามารถเดินทางเข้ามาในสหภาพยุโรปได้ ตามข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหภาพยุโรปหรือว่า ECDC โดยคาดว่าชาวอังกฤษและอีกหลายประเทศ รวมถึงชาวอเมริกันที่ฉีดวัคซีนแล้ว จะสามารถเดินทางเข้ามาได้ค่ะส่วนมาตรการควบคุมในปัจจุบันนะคะ มีประชาชนจาก 7 ประเทศเท่านั้น ที่เข้ามาท่องเที่ยวใน EU ได้ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตาม ซึ่งรวมถึงออสเตรเลีย อิสราเอล และสิงคโปร์ โดยสมาชิก EU แต่ละประเทศสามารถเลือกได้ว่าจะขอให้ผู้เดินทางเข้ามา ต้องกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วัน หรือแสดงผลการตรวจหาไวรัสโควิด -19 ที่เป็นลบค่ะนอกจากนี้ยังมีมาตรการข้อหลักในขณะนี้นะคะ ยังระบุให้ประเทศที่เข้าเกณฑ์ จะต้องมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่เกิน 25 คนต่อประชากร 100,000 ราย ในช่วง 14 วันที่ผ่านมา โดยยอดผู้ติดเชื้อจะต้องทรงตัวหรือว่าต่ำกว่าระดับดังกล่าวค่ะนอกจากนี้ยังต้องมีการตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่มากพอเพื่อแสดงเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำของจำนวนผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบและขณะเดียวกันยังมีการพิจารณาถึงการระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ที่สร้างความวิตกกังวลด้วยค่ะ
ค่ะแต่ละประเทศนะคะมีนโยบายในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเดินหน้านะคะเศรษฐกิจที่เป็นฟันเฟืองสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศนั่นเองนะคะยิ่งสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เมื่อไหร่รายได้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยนะคะส่วนทางด้านของญี่ปุ่นค่ะณปัจจุบันนี้ยังคงรันทดนะคะกับภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเดือนหน้านะคะกรกฎาคมพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะคะเขาจะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดกีฬาโอลิมปิกซึ่งก็มีหลายฝ่ายขัดแย้งนะคะออกมาระบุบอกว่าไม่อยากให้จัดแต่อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์นั้นก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อพลิกฟื้นในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยแหละค่ะปรากฏว่าล่าสุดนะคะทางด้านของ BOJ นั้นระบุบอกว่าวัคซีนเนี่ยที่มีการฉีดแต่ว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะส่งผลทำให้ทิศทางของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเจอภาวะถดถอยได้ค่ะโดยทางด้านของนายฮารุฮิโกะคุโรดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นประกาศเตือนว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นต้องเผชิญกับแรงกดดันมากยิ่งขึ้นหลังจากแผนระดมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไม่ค่อยคืบหน้านะคะโดยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในไตรมาสที่ 1 หดตัวมากกว่าที่คาดเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยนายคุโรดะระบุว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นปัจจุบันยังคงอยู่ในสภาพย่ำแย่กิจกรรมทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับต่ำกว่าช่วงก่อนเกิดการระบาดอยู่มากโดยทาง BOJ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะดำเนินการในด้านต่างๆถ้ามีความจำเป็นพร้อมกันนี้นะคะระบุว่า BOJ ได้ขยายระยะเวลาโครงการพิเศษของ BOJ เพื่อสนับสนุนการระดมทุนให้กับภาคเอกชนต่อไปจากเดิมที่จะหมดกำหนดลงในเดือนกันยายนซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของผลกระทบวิกฤตโควิด -19 ที่มีการใช้นโยบายนี้มาตั้งแต่ปี 2563 แผนความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีความแน่นอนนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนจึงกลายเป็นความเสี่ยงที่กดดันต่อเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นหลายเมืองเลยนะคะที่ยังเผชิญกับในเรื่องของยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือว่าแม้แต่ผู้เสียชีวิตถึงเขาจะมีมาตรการล็อกดาวน์กันแล้วหรือว่ามีความเข้มงวดกันแล้วแต่ว่าตัวเลขก็ดูเหมือนว่าจะไม่ลดลงเลยดังนั้นนะคะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ก็ยังคงมีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจของเขาด้วยนะคะขณะเดียวกันติดตามการในเรื่องของการใช้งานใครที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะคะล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
Microsoft มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่า Internet Explorer นั้นอาจจะต้องมีการปิดกันไปแล้วในอนาคตจะมีการปรับรูปแบบเบราว์เซอร์ใหม่ที่มีความทันสมัยแล้วก็สามารถใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านของบริษัท Microsoft นะคะมีการประกาศทางบริษัทจะยุติการให้บริการเว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer หรือว่า IE ในปีหน้า พร้อมกับแนะนำให้ผู้ใช้งานเปลี่ยนไปใช้ Microsoft Edge ค่ะ ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่มีความรวดเร็วและปลอดภัยมากกว่า โดยทางด้านของนายชอน ลินเดอร์เซนะคะผู้จัดการฝ่ายดูแลโปรแกรมเขามีการเปิดเผยค่ะ Microsoft จะยุติการสนับสนุน IE สำหรับ Windows 10 ในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โดยเขาบอกด้วยนะคะว่าในช่วงปีที่แล้วคุณอาจจะได้ยินข่าวว่าเรามีแผนที่จะยุติการให้บริการ IE หรือว่า Internet Explorer ซึ่งจนถึงวันนี้เราได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว โดยเขาประกาศว่า Microsoft Edge จะเข้ามาแทนที่ Windows 10 ในอนาคตค่ะ โดย Microsoft นะคะแนะนำผู้ที่ยังคงใช้ IE ให้เริ่มปรับเปลี่ยนการใช้งานก่อนช่วงฤดูร้อนปีหน้า โดยถ้อยแถลงดังกล่าวนะคะก็ถือว่าเป็นการปิดตำนาน IE ที่มีการใช้งานมานานกว่า 20 ปี เช่นเดียวกับเว็บเบราว์เซอร์ Netscape Navigator ที่ยุติการให้บริการไปแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะสำหรับใครที่คุ้นชินนะคะการใช้ Internet Explorer นะคะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเราเองก็เป็นผู้หนึ่งนะคะอาจจะต้องมีการเรียนรู้นะคะเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วค่ะเพื่อให้ก้าวทันต่อการใช้งานนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้ในธุรกิจด้วยพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาประเมินดีกว่านะคะโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะทะลุมากกว่า
ค่ะ
1,600 จุดจะมีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนได้บ้างช่วงหน้ากลับมาประเมินกันค่ะ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
ใช่ มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less SCB เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะคะการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไตรมาส
ค่ะ
2 หลาย ๆ บริษัทมีการปรับตัวดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ด้วยนะคะนักวิเคราะห์บอกว่าการประกาศผลประกอบการที่ดีแบบนี้น่าจะพยุงตลาดหุ้นไทย ถือเป็นหนึ่งปัจจัยละกันที่จะพยุงตลาดหุ้นไทยได้
อืม
ดังนั้นความคาดหวังนะคะที่เรามองว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยจะทะลุ 1,600 จุดยังคงมีโอกาสอยู่แต่ว่าต้องควบคู่ไปกับประเด็นอื่น ๆ กันด้วยนะคะ จะมีอะไรกันบ้างวันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษจากการสัมภาษณ์มาฝากด้วยค่ะ
ว่าก่อนที่มันจะผ่านไปเนี่ยเหลือระยะเวลาอีกสักประมาณ10กว่าวัน ตอนนี้เนี่ยเงินทุนก็ไหลออกอยู่เราประเมินว่ามันจะออกไปคือมันลินออกทุกวันทุกวันที่ยังไม่รวม MSCI นะคะมันจะมี สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างนี้ จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คืออย่าไปหวังว่าโฟจะไหลเข้า
ค่ะ
นะครับเพราะยังไงก็ ไหลออกแน่นอน
อ่าฮะ
นะโฟเนี่ยเป็นทรงไหลออกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สาเหตุสำคัญเลยก็คือGDP บ้านเราเนี่ย ต้องยอมรับความจริงว่าเราสู้โลกไม่ได้
อ่าแถมทุกคนตอนนี้พร้อมใจกันมาปรับลดกันใหญ่
นะครับ คือ
ค่ะ
ล่าสุดกกลบอกว่า 0.5 ถึง
สักสองอ่าใช่
2.5 มั้ง
ค่ะ
ให้แบบเลี้ยงค่อนข้างกว้างเพราะเผื่อว่าการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ผมมองว่าอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าของเรายังไม่ดีไม่เป็นไร
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปขายของมันอย่าเพิ่งรีบไปชวนเขามาเลยนะครับรอให้เศรษฐกิจดีเดี๋ยวเขาก็มาเอง
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โตเนี่ย หลัง MSCI ไปแล้วจะมีซื้อกลับมาเบาๆนะเพราะว่าตอนนี้ถูกบังคับขายให้กับว่า
ค่ะ
MSCI นะครับแต่ว่าการซื้อกลับเบาๆเนี่ยมันก็คือแค่ซื้อเพื่อปรับสมดุลไม่ให้เราละกาดภูมิภาคแค่นั้นเองคือไม่ใช่ว่าแบบ ซื้อเอเชีย แบบ100นะแล้วปกติหุ้นไทยอยู่ในตะกร้าเอเชียอยู่ประมาณสัก 5% อย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อประมาณใกล้ๆกันคือ
ค่ะ
4-5% ไม่ใช่แบบซื้อ 1% หรืออะไรประมาณนี้
อืม
นะครับผมมองภาพแบบนั้นดีกว่านะก็เลยคิดว่าอย่าไปคาดหวัง
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราควรจะคาดหวังก็คือสภาพคล่องในประเทศถ้าเกิดสภาพคล่องในประเทศเราดีอ่ะมันจะเหมือนช่วง2ปีนี้ฮะที่โฟไหลออกแล้วแบบหุ้นไทยทำไมถึงขึ้นได้เพราะเราช่วยกันเอง
ค่ะ อืม
นะครับ
เพราะเราต่างเอาเงินออมเข้ามาออมในตลาดหุ้นไทยแทนนะคะหลังจากที่ดอกเบี้ย
<laughs>
<laughs> อาจจะไม่ได้ใช้จ่ายแต่ว่าเอามาลงทุนนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปในพอร์ตของเราว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้ปัจจัยที่มันเป็น
ครับ ครับ
ภาพของ Sell in May and Go away เนี่ยมันจะกินระยะเวลาคือใครก็หลายคนบอกว่ามันอาจจะกินระยะเวลาแค่พฤษภามันจะต่อเนื่องไปถึงมิถุนาเลยไหมคะหรือว่ามันมีระยะเวลาเนี่ยตามสถิติมันสิ้นสุดที่เดือนนี้เลยหลายๆคนจะได้สบายใจว่าภาพของความกดดันมันน่าจะผ่านพ้นไปแล้วก็ดีขึ้นในเดือนหน้า
คือผมมองอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดเราดูภาพนะครับพี่แทนคือเดือนที่เราคุยกันเนี่ยอย่างนี้คือเดือนพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
เดือนมิถุนาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันเป็นเดือนที่ถ้าพฤษภาแย่
อ่า
มิถุนามันจะดี
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเราดูสถิติ เดือนมิถุนาเป็นเดือนที่
ค่ะ
หุ้นมักจะบวกแม้ว่าจะบวกได้แบบ 0.5% หรือ 1% เนี่ยทุกท่านนับเหมือนผมไหมเป็นคือนับเป็นบวก
ค่ะ
นะครับแล้วปีไหนที่พฤษภาลงไม่ค่อยพลาดนะผมก็เลยมองว่า มีลุ้นนะมิถุนา
อืม
มีลุ้น
อืม
นะก็อย่างที่เรียนว่าถามว่าลุ้นจากอะไร
ค่ะ
หนึ่งก็คือลุ้นเรื่องวัคซีนถูกไหมฮะ
ค่ะ
สองคือลุ้นเรื่องของสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจที่จะเพิ่มขึ้นสาม ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนผมว่า ไม่มีใครที่มองว่าแย่ลงเพราะว่าไตรมาส 2ปีที่แล้วเรา หลายบริษัทขาดทุนนะ
ค่ะ
หลายบริษัทแบบกำไรแบบแย่ที่สุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมาเพราะฉะนั้นยังไงมันโตเยียร์เยียอยู่แล้วอะนะผมเลยมองว่า
ค่ะ
น่าลุ้นสำหรับไตรมาส 2แล้วก็พอเข้าสู่เดือนมิถุนาไปปลายเดือนมิถุนาเนี่ย ต้นเดือนเราเล่นเรื่องวัคซีนเล่นเรื่องการ reopening เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็จะเปิดให้เดินทางอยู่แล้วแม้เรายังไม่เปิดเดินทางแต่ถ้าเกิดธีมนี้มันมา หุ้นทั่วโลกจะเล่นธีมนี้กันนะครับ
ค่ะ
และปลายเดือนมิถุนาเนี่ยเราก็มาเล่นเรื่องผลประกอบการปี 2อย่างเงี้ยผมว่ามันมีไม้รับไม้ต่อเป็นระยะแต่สิ่งที่ผมห่วงอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
คือ อันนี้เป็นปัจจัยที่ควรระวังแล้วกันเพราะเราเห็นว่าอะไรครับพอโควิดคลายตัวครับพี่แฟน
อ่าฮะ ค่ะ
ฉนวนกาซาเห็นไหมฮะฉนวนกาซาอิสราเอลนะฮะพอฉีดวัคซีนได้
อ่า ค่ะ
60% ปุ๊บ
<laughs> มีกำลังศักยภาพขึ้นมาเลยทีเดียว
อันนี้ที่หนึ่ง ใช่พี่แฟนนะครับ
อืมค่ะ
อันที่สอง
ค่ะ
จีนกับยุโรปจีนกับอเมริกา
อืม
นะครับ
วันนี้ก็บอกว่าโอลิมปิกฤดูหนาวใครจะไปก็ไปสหรัฐจะไม่ไป
เริ่มกลับมามีประเด็น
เออ
เริ่มกลับมามีประเด็นนะครับ
ค่ะ
อันที่สามนะครับ
อืม
การเมืองในประเทศเราเอง
ค่ะ
สังเกตไหมว่าครั้งที่แล้วเนี่ย พอโควิดคลายตัวถูกไหมฮะ
อืม
เราเงียบเป็นไป
ค่ะ
ครับก่อนตอนมีโควิดเราเงียบเป็นไปพอโควิดคลายตัวเรากลับมา
ค่ะ
ผมว่าเป็นเหมือนกันทุกประเทศอันนี้ผมฉายภาพให้เห็นอย่างนี้เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องแบบที่เกิดขึ้นกันทั่วโลกสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เงียบๆเนี่ย นะมันไม่ใช่แค่แบบ แล้วมันจะอยู่แค่นั้นเนี่ยคือที่เงียบๆเนี่ยมันแค่ถูกหยุดถูกอะไรกดไว้เท่านั้นเอง
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ย นะมันอาจจะเป็นปัจจัยที่แบบมาคอยกดดัน เราในระยะถัดไปก็คือผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมวาดให้ท่านดูสวยหรูนะตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวยืน 1,600ได้นะมิถุนาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อ่าค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอฟังประเมินกันใหม่
อ่า
นะครับ
เหมือนกับ
ถ้ามีเรื่องนี้
จะได้หม่งชนเพดานอีกรอบแล้วก็ถูกทุบลงมาอีกก็อาจเป็นได้แบบนี้
ได้เห็นภาพครับแบบนั้นเลยฮะ
อ่า ค่ะ แหม
ประมาณนั้น
ดูเหมือนคาดหวังกรอบของตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือถ้าเป็นช่วงสักประมาณคาบเกี่ยวธันวามามกรา หลายๆท่านเนี่ยนะคะจะมองภาพสดใสมากๆยิ่งทะลุยืนเหนือ 1,600 ไปได้นี่มองไปไกลนู่นแล้ว 1,700 เอาใกล้ๆ 1,650 1,700 1,800 บางคนว่าฝันไปถึง
ครับ
2,000 แล้วอ่ะนะคะทุกครั้งที่
โอ้
<laughs> ตลาดหุ้นไทยมาแบบทรงดีๆนะคะก็มีความเชื่อมั่นในลักษณะแบบนี้ไอ้ภาพแบบนั้นเนี่ยมันจะกลับคืนมาสู่ทิศทางของตลาดหุ้นไทยบ้างไหมคะ พอฟังดูแล้วมัน จะฟื้นจะฟุบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ฮะ ผมมองอย่างนี้ว่า ถ้ากลับมาจริงนะฮะกลับมาจริงเนี่ย เราคงได้เห็นในไตรมาส 4 นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ไตรมาส 4ปีนี้ เราน่าจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวได้แล้วก็ไตรมาส 1เนี่ย การท่องเที่ยวน่าจะแบบฟองฟูกลับขึ้นมาได้นะซึ่งบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวแทนของกลุ่มท่องเที่ยวจริงๆนะถ้าเกิดว่ากลุ่มท่องเที่ยวดีนะเศรษฐกิจดียังไงโฟลเนี่ยไหลเข้ามาอยู่แล้วนะครับเหมือนรอบที่แล้วอ่ะที่เราคุมโควิดได้ดีแล้วเขาก็เล่นเรื่อง
อืม ค่ะ
reopening play กันแล้วก็มาซื้อหุ้นไทยแบบซื้อทุกตัวเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ภาพนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 1ปีหน้านะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนถ้าเกิดว่า หุ้นมันจะขยับยังไงเนี่ยปกติหุ้นมันจะมาก่อนนะมันก็อาจจะเห็นจังหวะเร่งตัวขึ้นไปในช่วงไตรมาส
ค่ะ
4ก็ย้ำอีกทีนึงแล้วกันว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในประเทศเราด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่า ปัจจัยภายในประเทศเรานิ่งผมคิดว่าภาพนี้จะเห็นก็คือถ้าเกิดเราดูจากกราฟรายสัปดาห์นะครับพี่แพรในตัวของ
ค่ะ
SET Index เนี่ย ผมว่า ตอนนี้ มันขึ้นชนแบบเหมือนที่พี่แพรบอกเลยขึ้นไปโหม่ง 1,600 โหม่ง 1,600 แล้วก็เดินซุบลงมาทุกทีเนี่ย
อ่า <laughs>
คือแต่ข้อดีคือ ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่มันมีการยกฐานขึ้นเนี่ย
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ผ่าน 1,600 ได้เนี่ย 1,750 1,800 เนี่ย กำไรบริษัทจดทะเบียนมันรองรับได้ขนาดนั้นนะ
ค่ะ
คือ เนี่ย กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขาไปของเขาได้นะเพราะธุรกิจส่งออกเนี่ยดีมากๆนะธุรกิจพวกโคเวอร์เพย์ปิโตรเคมีโรงกลั่นแล้วก็เนี่ยกลับมาดีนะครับ
อ่า ค่ะ
เรื่องสภาพคล่องผมไม่มีประเด็นเพราะผมเชื่อว่าสภาพคล่องระบบเศรษฐกิจไทยโอเคเรามีรูให้กู้อีกพอสมควรแต่มันติดนิดเดียวฮะถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการเมืองภายในประเทศเข้ามารบกวนเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่คงไม่ได้ทำให้ลงหรอกแต่ว่ามันจะทำให้ขึ้นแบบน่าเบื่อนิดนึงคือขึ้นแล้วมันไปไม่อยากที่คิดอ่ะไม่เป็น
อืม
1,750ไม่เป็นแบบ
อืม
ไปขนาดนั้นอ่ะ
ค่ะขึ้นก็ขึ้นไม่สุด
ก็อาจจะไปได้แค่แบบ 1,700ใช่ประมาณนั้น
อ่าค่ะแต่
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนั้นได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่ดีขึ้นแต่พอเริ่มคลี่คลายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอาจจะมีการปรับย่อลงไปบ้างเพราะว่านักลงทุนอาจจะโยกเงินกลับมาลงทุนในกลุ่มเศรษฐกิจรูปแบบเก่าๆด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีนั้นแน่นอนนักวิเคราะห์หรือว่าแม้แต่ผู้จัดการกองทุนบอกว่ายังคงมีโอกาสเติบโตดังนั้นถ้ามีการปรับย่อลงนักลงทุนทยอยเข้าซื้อสะสมได้ค่ะโดยทางด้านของบลจ. BCAP นะคะหรือว่าบลจ.บางกอกแคปิตอลเขามีการออกมาให้มุมมองในเรื่องนี้ค่ะบอกว่าราคาหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในประเทศจีนรวมทั้งกองทุนเปิด BCAP China Technology อาจจะมีความผันผวนและปรับตัวลดลงซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่รัฐบาลจีนเริ่มแตะเบรกความร้อนแรงของภาวะเศรษฐกิจด้วยการลดระดับนโยบายการเงินจากที่เคยผ่อนปรนลงค่ะอย่างไรก็ตามทางด้านของบลจ. BCAP นะคะเขายังมีมุมมองที่ดีต่อหุ้นเทคโนโลยีจีนในระยะยาวเนื่องจากประเมินว่าจำนวนฐานลูกค้าที่มีอยู่ในประเทศจีนจำนวนมากเลยนะคะที่ยังเกิดขึ้นในขณะนี้สามารถเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันและการประหยัดต่อขนาดได้ค่ะซึ่งจะส่งผลต่อประมาณการเติบโตของกำไร โดยผู้แนะนำการลงทุนนะคะที่ต้องการจะลงทุนทั้งระยะกลางและก็ระยะยาวสามารถถือลงทุนแล้วก็ทยอยซื้อกองทุนนี้ได้เมื่อราคาอ่อนตัวค่ะสำหรับกองทุนเปิด BCAP China Technology มีนโยบายการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมตราสารทุนต่างประเทศโดยกองทุนปลายทางจะมีการกระจายการลงทุนในตราสารทุนต่างประเทศของบริษัทที่ดำเนินการและมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนโดยเน้นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเทคโนโลยีค่ะ
ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ประสบกับปัญหาวิกฤตโควิด -19 นะคะเป็นผู้ประกอบการ SME มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องหรือว่าสายป่านนะคะทางด้านของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยก็มีแคมเปญที่จะให้ SME นั้นสู้ผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันละค่ะโดยทางด้านของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะคะอาจสินเชื่อหนุนผู้ประกอบการไมโคร SME ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ระลอกใหม่ปล่อยแคมเปญกล้าให้ไฟเตอร์ค่ะที่เน้นความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะคะผ่านรูปแบบของสินเชื่อ SME กล้าให้ตามมาตรการช่วยเหลือของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่หลากหลายของ SME ด้วยแนวคิด Everyone Matter ใครไม่เห็นเราเห็นนะคะโดยที่สินเชื่อ SME กล้าให้นะคะเป็นสินเชื่อที่ให้เงินทุนหมุนเวียนเพื่อเพิ่มสภาพคล่องใช้ในการฟื้นฟูธุรกิจเพิ่มวงเงินสูงสุดเป็น 30 ล้านบาทสำหรับลูกค้าที่มีหลักประกันหรือลูกค้าที่ไม่มีหลักประกันนะคะธนาคารเพิ่มวงเงินสูงสุดเป็น 10 ล้านบาทและรับเงินไวภายในวัน 5 วันทำการค่ะหลังจากเอกสารครบเพื่อให้ลูกค้านำไปใช้เสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจได้ทันตามความต้องการกรณีที่ลูกค้ามีสภาพคล่องเพียงพออยู่แล้วนะคะต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยในการดำเนินการธนาคารก็จะแนะนำสินเชื่อ SME กล้าให้รีไฟแนนซ์ค่ะช่วยลดภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนโดยรับดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือนจากนั้นเดือนที่ 4 ถึง 12 รับอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงตามสัญญารีไฟแนนซ์ลบด้วย 1% ต่อปีเดือนที่ 13 เป็นต้นไปนะคะอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 6.75% ถึง 12% ค่ะ
ตอนนี้หลากหลายธนาคารมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะบางธนาคารมีการขยายระยะเวลาในการให้การช่วยเหลือกันด้วยดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มขาดสภาพคล่องสภาพคล่องตึงมือแล้วนะคะ
ค่ะ
ลองเดินเข้าไปถามที่ธนาคารที่ท่านใช้อยู่ก็ได้ค่ะจะได้รับคำแนะนำดีๆมาแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะหรือถ้าใครนะคะอยากจะติดตามนะคะรายละเอียดที่น่าสนใจออกมาใหม่ๆนะคะก็สามารถติดตามได้ในรายการของเรานะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปพรุ่งนี้กลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทันทุกข่าวสารทางเศรษฐกิจ